กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี อ่ะคุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่าน ครับมาพบมาเจอกันนะครับช่วงบ่ายๆนะครับอ่า ตอนนี้เวลากะสามโมงจะสี่โมงแรงแล้วนะครับ อ่าแดดยังจ้าเลยนะครับ เอฟ ซี ฮ้อนแห้งคักนะครับตอนนี้ อ่าก็กว่าจะถึงเดือนสี่เดือนห้านี่เฮ็ดจังไดเอา เอฟ ซี อ่าเมษาพฤษภานี่เฮ็ดจังไดเอา ฮ้อนแห้งนะครับมีหน้าเมษาไปนี่ นะครับขนาดตุลานะครับนี่ยังฮ้อนคักเลยนะครับ อามาพบมาเจอกันช่วงบ่ายๆนะครับกับแอดวิไลนะครับคือเก่าเหมือนเดิม อ่าเป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ อ่าที่นำมาสรุปมื้อนี้นะครับ อ่าครับมาในคลิปนี้นะครับจะมีคลิปตัวเลขแนวทางมาสรุปนะครับให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันนะครับก็คือแนวทางเซียนวังน้ำเขียว อ่างวดที่ผ่านมานะครับห้าเก้าตรงๆ อ่าชุดล่างนะครับเขาล่างนะครับ แนวทางเซียนวังน้ำเขียวจะเป็นสูตรมัดรวมนะครับบนล่าง แตกห้าเก้าล่างตรงๆเอาครับก่อนจะมาทำคลิปช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆแอดวิไลมาเช็คเบิ่งคอมเมนต์นะครับมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะครับ อ่าถือว่าเป็นความคิดเห็นที่ดีมากเลยนะครับ อ่าเพิ่นอยากให้แอดวิไลนี่สรุป สำนักที่เข่าที่แตกงวดที่ผ่านมาอีกรอบหนึ่ง นะครับเพื่อจะได้เบิ่งเป็นแนวทางเบิ่งเป็นบรรทัดฐาน อ่างวดที่ผ่านมาสิบสองสำนักนะครับสุดจับคู ที่เข่านะครับ อ่าเดี๋ยวทางแอดวิไลนะครับจะสรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เอาแนวทางตัวเลข อ่างวดประจำวันที่สิบหก ให้เปรียบเทียบพร้อม ว่ามีสำนักใดแน่ นะครับเป็นความคิดเป็นความคิดเห็นที่ดีนะครับ เอาครับแสดงความคิดเห็นมาได้นะครับเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับอยากให้แอดวิไลทำแบบใด อ่าถ้าบ่เหนือบาโกแรงเกินไปแอดวิไลก็พร้อมที่จะ อ่าทำคลิปลงให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันเอาครับบ่มีปัญหาเดี๋ยวแอดวิไลนะครับพรุ่งนี้เลยนัดกันก็คือมืออื่นเลยนะครับสิบห้า เดี๋ยวแอดวิไลจะนำมาสรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันอีกรอบหนึ่ง สำนักที่เข่าจับคู่ตรงๆสิบสองสำนักที่ผ่านมา แล้วก็อาจจะนำงวดใหม่มาเปรียบเทียบว่าแต่ละสำนัก เพิ่นเน้นย้ำเป็นตัวใดงวดนี้อ้าว บ่มีปัญหาครับเดี๋ยวแอดวิไลจัดให้นะครับเป็นความคิดเห็นที่ดีนะครับ เพื่อคุณพ่อคุณแม่ บางท่านอาจจะลืมคือว่าล่ะนะครับเพราะว่า ปล่อยต่องวดก็มีนะครับบางลืมได้นะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลจะนำมาเสนอ หรือว่าจะให้สรุปทุกสำนักก็ได้นะครับที่ทางแอดวิไลติดตามอยู่นี่ อ่าสรุปเฉพาะตัวเน้นย้ำเลยก็ได้นะครับเฮาเบิ่งกัน เดี๋ยวทางแอดวิไลจะนำมาเสนอให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน เอาเป็นว่าแอดวิไลจะนัด เอฟ ซี ก็คือพรุ่งนี้นะครับวันที่สิบห้าเลย เดี๋ยวแอดวิไลจะนำมาสรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันนะครับ อ่าตอนนี้นะครับเฮาเข้าไปเบิ่งสุดสรุปโค้งสุดท้ายนะครับเซียนวังน้ำเขียว งวดที่ผ่านมาห้าเก้าตรงๆนะครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกัน อ่าครับเมื่อกี้นี่ก็มีเสียงมอเตอร์ไซค์ลูกหลานแน่มาขอใบเตยนะครับ เพื่อไปทำพวงมาลัยนะครับ อันนี้นะครับก็คือเซียนวังน้ำเขียวนะครับที่แอดวิไลได้บอกเมื่อกี้นี่ หนึ่งในสิบสองสำนักคือกันงวดที่ผ่านมานะครับเนี่ย ติดหนึ่งในสิบสองสำนักที่แตกนะครับ อ่า แนวทางนะครับเลขวิ่งบ่เข่าแต่ว่าสุดจับคู่เข่านะครับ เอฟ ซี เนี่ยเซียนวังน้ำเขียวแนวทางเป็นสูตรมัดรวมบนล่างหนึ่งตุลาคมที่ผ่านมานะครับ อ่างวดที่ผ่านมาแนวทางของเซียนวังน้ำเขียวได้มาแค่หกชุดนะครับมีแค่หกชุด อ่า ลืมแอดวิไลว่าเลขวิ่งมานะครับเก้ามา แอดวิไลกับเบอร์เบอร์น้ำอากาศห่อน เก้ามานะครับวิ่งเจ็ดกับเก้า เก้ามาเก้ามาล่างนะครับแนวทางแตกห้าเก้า <coughs> โอ้ขออภัยเด้อ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ อากาศร้อนแห้งคักอีหลีครับช่วงบ่ายนี่ แอดวิไลแห้งบ่ถือกันอยู่กับอากาศร้อนนะครับ ไม่ชอบ ชอบอากาศหนาว แต่ว่ามาเกิดอยู่เมืองร้อนนะครับ ต้องไปเกิดอยู่แถวเมืองน้ำแข็ง <laughs> อากาศร้อนแห้งนะครับ วิ่งเจ็ดกับเก้าปรากฏว่าเก้ามาล่างแตกห้าเก้าตรงๆนี่คือหนึ่งในสิบสองสำนักงวดที่ผ่านมาเซียนวังน้ำเขียวนะครับ งวดนี้นะครับเข้ามาเบิ่งคลิป ที่ทางแอดวิไลปล่อยต่องวดไปนะครับ อ่าเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จังค่อยแคปหน้าจอพร้อมกันนะครับเดี๋ยวจะเอาให้แคปหน้าจอคู่เลย แอดวิไลจะใส่สคริปต์เก่านะครับเนี่ย สคริปต์ต่องวดเลยนี่ครับ ปล่อยไปแล้วนะครับงวดนี้ ได้เลขวิ่งตัวเก่าตัวเดิมอ่าถ้า เอฟ ซี เบิ่งนะครับได้ตัวเก่าตัวเดิม งวดที่ผ่านมาเจ็ดกับเก้างวดนี้ก็เจ็ดเก้ากับเจ็ด ก็ทำตัวเก่านะครับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดตัวเก่าตัวเดิม แต่ว่าแนวทางเลขประกบเพิ่นนะครับ จะติดหนึ่งติดเจ็ดติดเก้าติดแปด นะครับอืม เลขวิ่งได้ตัวเก่าตัวเดิมเลย อ่าคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี นะครับ งวดนี้ได้ หกคู่ทอเก่า นะครับได้หกชุดเหมือนเดิม อ่า มีนะครับ ทวนตัวเลขให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันอีกรอบหนึ่งเพื่อความชัดเจนนะครับเจ็ดหนึ่ง เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดมีเลขเบิ้ลอยู่ถึงสองคู่เลยนะครับเก้าเก้ากับเจ็ดเจ็ด อ่ามาเบิ่งชุดวงกลม นะครับมีตัวเน้นย้ำว่าเซียนวังน้ำเขียวเพิ่นสิวงกลมให้เป็นตัวใดนะครับ ครับเซียนวังน้ำเขียวนะครับวงกลมให้มาสามคู่ แนวทางเป็นสูตรมัดรวมนะครับก็คือบนล่างนะครับ วงกลมมาให้สามชุด อ่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่จะถูกอกโดนใจบอแค่นั้นนะครับ อ่ามาเบิ่งกันคู่แรกนะครับคู่แรกวงกลมไปที่ เก้าเจ็ด คู่ที่สองกับคู่ที่สามนะครับ อ่า เอฟ ซี จะ ง่วยงงเลยนะครับเพราะว่า เซียนวังน้ำเขียวครับวงกลมไปที่เก้าเก้า เจ็ดเจ็ดวงกลมไปเลขเบิ้ลถึงสองคู่เลยนะครับ อ่า คุณพ่อคุณแม่เบิ้งให้ดีคู่แรกครับเก้าเจ็ด เก้าเก้าเจ็ดเจ็ดสามคู่ จะเหลืออยู่สามคู่นะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่คงเหลือเจ็ดหนึ่ง เก้าหนึ่ง กับเจ็ดแปด เพิ่นบ่ได้ตัดทิมนะครับ เอฟ ซี อ่าเซียนวังน้ำเขียวไม่ได้ตัดทิ้งนะครับ มันจะอยู่ในเป็นชุดเต็มเพียงแต่ว่าโค้งสุดท้ายจอมยุทธ ต้องฟันกระบีต้องเน้นย้ำนะครับ อ่าเน้นย้ำให้แล้วนะครับเซียนวังน้ำเขียว อ่า เน้นย้ำให้แล้วนะครับคือสรุปแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่แอดวิไลจะให้แคปหน้าจอพร้อมกันทั้งของเก่าของใหม่ อ่าเดี๋ยวปรับมุมกล้องให้ใหม่นะครับ อ่าแคปหน้าจอกันเลย อ่าของเก่าหนึ่งตุลาคมฝั่งซ้ายมือ เอฟ ซี อ่างวดใหม่นะครับก็คือ สิบหกตุลาคมฝั่งขวามือของ เอฟ ซี อ่าสุดท้ายนี้แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปคือแอดวิไลบอกนะครับมืออื่นแอดวิไลจะนำตัวเลขแนวทาง สิบสองสำนักมาสรุปรวมทั้งของเก่าของใหม่ให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันลืม เพราะว่า เอฟ ซี ขอมาแอดวิไลจัดให้อยู่ดีมีแห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ